ครับคันนี้เป็นรถ Nissan Xtrail นะครับ ลูกค้าใส่ Pioneer DMH ZS นะครับ 8250 BT ไปนะฮะ คือเป็นตัวนี้นะครับ ใส่ไปแล้วลูกค้าจะมาทำการเปลี่ยนเป็นPioneer DMH ZS นะครับ 9350 BT นะฮะ ตอนนี้เราทำการรื้อตัวเดิมออกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวใหม่ที่ลูกค้าจะใส่กันนะฮะ ครับตัวนี้เป็น Pioneer นะครับ DMH ZS นะครับ 9350 BT ตัวใหม่ที่เราจะทำการใส่เข้าไปนะครับ อันนี้นะเป็นอุปกรณ์ที่เราจะเอาไปติดตั้งนะครับ ครับอันนี้เป็นหน้ากากครับของเดิมที่เราใส่เป็นจอ 8 นิ้วนะครับ แต่พอตอนนี้เราใส่ 9 นิ้วเข้าไปเราต้องแต่งตัวหน้ากากเพิ่มเข้าไปนะ เดี๋ยวช่างจะทำการแต่ง หน้ากากนะครับ Nissan Xtrail นะครับทำการติดตั้ง วิทยุ Pioneer DMH ครับ ZS 9350 BT นะฮะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะฮะ เราได้แต่งหน้าเดิมของ หน้ากากวิทยุรถนะครับแต่งเพื่อให้ใส่ Pioneer ตัวนี้เข้าไปให้ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ